ครับก็สะท้อนกลับมาเกี่ยวกับเรื่องภาวะเศรษฐกิจไทยเช่นเดียวกันนะครับหลายคนตั้งเป้าว่าปีหน้าจะโตเกิน 3% แต่ว่า SCB EIC บอกว่าไม่ถึงหรอกครับโตแค่ 2.4% ในปีหน้าครับ นายสมประวิณ มันประเสริฐนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB EIC นะครับบอกว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสสุดท้ายปีนี้มีแนวโน้มจะขยายตัวดีอาจโตถึง 4% ต่อเนื่องจากไตรมาสที่ 3 ซึ่งโตได้กว่า 3% นะครับตามแรงส่งของการใช้จ่ายภาครัฐที่เริ่มกดปุ่มกันแล้วส่วนการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับในปี 68 เนี่ยจะเจอแรงกดดันจากนโยบายการกีดกันทางการค้าของโดนัลด์ทรัมป์นะครับตั้งแต่ครึ่งปีหลังของปีหน้าเป็นต้นไปนะครับซึ่งไทยมีความเสี่ยงสูงมากๆโดยเฉพาะจะถูกขึ้นภาษีนำเข้าจากสหรัฐกว่า 70% ของสินค้านั้นส่งออกไปสหรัฐนะครับกลุ่มสินค้าที่สหรัฐจะตั้งเป้าลดการขาดดุลการค้าและต้องการห่วงโซ่อุปทานในประเทศทดแทนนะครับซึ่งก็ได้แก่อุตสาหกรรมต่อไปนี้คืออิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์และชิ้นส่วนเครื่องจักรและคอมพิวเตอร์เจอขึ้นภาษีแน่ๆครับในขณะที่ SCB EIC นั้นลดตัวเลข GDP ประเทศไทยปีหน้านะครับลดลงเนี่ยนะฮะจากเดิมคิดว่าจะโต 2.6% เป็นเหลือแค่ 2.4% ซึ่งเป้าหมายนี้ต่ำกว่าเป้าหมาย GDP รัฐบาลที่ตั้งเอาไว้สูงถึง 3-3.5% ครับ SCB EIC ยังมองต่อไปนะครับว่าแบงก์ชาติปีหน้าจะลดดอกเบี้ยลงประมาณสลึงหนึ่งนะครับเหลือแค่ 2% ในการประชุมนัดแรกของปี 68 แล้วหลังจากนั้นจะไม่ลดอีกเลยนะครับพูดง่ายๆครับว่ามองว่าแบงก์ชาติปีหน้าลงดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวเหมือนกับปีนี้ที่ลงเพียงครั้งเดียวนะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็จะต้องดูต่อไปครับว่าเศรษฐกิจมีความเสี่ยงเพิ่มสูงขึ้นไหมสำหรับประเทศไทยซึ่งทำให้ต้องควบคุมดอกเบี้ยดีๆครับ ในขณะ